พาน้องมาอวดอีกแล้วนะคะ ต้นที่เห็นนี้ก็คือต้นลีกวนยูค่ะ ลีกวนยูวันนี้น่าจะมาลองวางให้ดูนะคะว่าความยาวพื้นที่1เมตรใช้3กระถาง น้องจะได้ฟอร์มประมาณไหนและ4กระถางน้องจะได้ฟอร์มประมาณไหนนะคะ อันนี้ต้นลีกวนยูก็คือจะเป็นตัวกระถาง8นิ้ว ความยาวของน้องจะอยู่ประมาณณตอนนี้นะคะจะได้อยู่ประมาณ50เซนถึง80เซนพุ่มของน้องก็จะฟูๆหน่อยนะคะ ภาพที่เห็นในวิดีโอที่เห็นนี้คือตอนนี้นาวางความยาวของน้อง1เมตร ก็จะใช้อยู่3กระถางนี่นะคะ ฟอร์มน้องก็จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวน่าจะลองมาวางอีก1กระถาง ซึ่งจะให้ดูว่าถ้าเป็น4กระถางเนี่ยเขาก็จะหนาขึ้น แล้วก็ พอไปปลูกเนี่ยน้องก็ห้อยลงมาเลยนะคะ การปลูกนะคะ ถ้าหน้างานต้องการความยาวเนี่ยค่ะ อยู่ที่ประมาณ 5-6 เมตรนะคะ นาขอแนะนำว่ากระถางที่ใส่ปลูกอะค่ะ จะต้องมีความกว้างและความลึกประมาณ 40-50 เซนนะคะ ถ้ายกตัวอย่างของเป็นกระถางรางยาวที่ใช้กันทั่วไปเนี่ย ก็ต้องใช้เป็นขนาดความกว้าง 40 เซน ความลึก 40 เซน และความยาว 1 เมตร หรือไม่ก็เป็นความกว้าง 50 เซน ความลึก 50 เซน และความยาว 1 เมตรค่ะ ส่วนวิธีการปลูกลงกระถางนะคะ เราก็ต้องใช้มีมะพร้าวสับและดินนะคะ มะพร้าวสับก็คือใช้รองก้นกระถางนะคะ แล้วก็ ใช้1กระสอบเนี่ยค่ะ จะใช้ได้อยู่ประมาณ4กระถางนะคะ รองก้นแล้วก็ใช้โปะด้านบนนะคะ แล้วดินภายใน1กระถางเนี่ย ถ้าเป็นกระถางความกว้าง 40 ยาว 1 เมตรเนี่ย จะใช้ดินประมาณ7ถุง แล้วก็ถ้าเป็นกระถาง 50 เมตรเนี่ย ก็จะใช้ดินประมาณ 9-10 ถุงค่ะ ถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ